สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะใน Blox Fruits ค่ะทุกคน วันนี้นะคะนามิมีผลไม้ใหม่นะคะ นั่นก็คือผลแสงนั่นเองค่ะ นี่ วันนี้เราก็เลยมาที่เกาะอีกเกาะหนึ่งนะคะ ดูกันสิคะว่าใช้ผลแสงได้ดีหรือเปล่านะคะ <laughs> มาดูกันเลยค่ะ นี่เกาะแห่งนี้นะคะก็มีเจ้า bandit นะคะอยู่แต่เป็นพวก trainee นะคะ สู้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เราไปฟาร์มเลเวลมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะอยู่ที่ประมาณ 17 นะคะ ใช้ได้ 2 skill นะคะ ก็คือ skill Light Ray นะคะ แล้วก็ Light Flight นะคะ เราจะมาลองให้ดูก่อนนะคะ นี่ อันแบบที่ไม่ได้ใช้ skill เลยก็ใช้งานง่ายนะคะ โอ้ พลังทำลายล้างสูงมาก ระเบิดหายไปเลยค่ะอีกทีนี่ แล้วก็จัดการ เป็นยังไงบ้างคะ ผลแสงนี้สุดยอดมากเลยอะเราชอบมากเลยนะคะ นี่ ฟันอยู่2ที <laughs> ลงไปนอนกลิ้งเลย พลังทำลายล้าง ลงไปนอนข้างล่างเลยค่ะ มา นี่ สุดยอดไหมล่ะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นมากเลย มันเท่มากเลยนะคะ นี่ หาที่จะไปก่อน ไปตรงโน้นเลยละกัน โอเคค่ะ อีก skill หนึ่งนะคะ ก็คือ Light Flight นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไม่ต้องใช้เรือแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้ skill นี้เพื่อพุ่งไปค่ะทุกคน นี่ จะไปที่ที่เราต้องการนะคะ โดยใช้ skill นี้เลยค่ะ พอถึงที่ใกล้ๆนะคะ เราก็ค่อยกระโดดลงค่ะทุกคน ฮึบ เอ้ย เป็นยังไงล่ะ เฮ้ย มีใครอยู่ตรงนี้เนี่ย อ้าว มีโจรสลัดค่ะทุกคน เดี๋ยว <laughs> เรามาเจออีกเกาะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขอรับ quest ก่อน อ่ะ จะสู้กับใครดีคะ โจรสลัด หรือว่าใครดี ลองสู้กับโจรสลัดก่อนนะคะ เขาบอกว่าเลเวล 30 ขึ้นไป เย้ เราเลเวล 30 พอดีเลย confirm ต้องสู้ทั้งหมด 8 ตัว มา ลองมาดูกันซิว่าโจรสลัดพวกนี้เนี่ยจะเจ๋งสักแค่ไหน มาเลย โอ้โห เลือดเราลดลงเยอะเหมือนกันนะคะอุ้ยแต่เขาก็จะหมดแล้ว เฮ้ย นี่ยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะ อ่ะ ลองใช้ skill ดูสิ <laughs> พลังทำลายล้างสูงสุด โห สุดยอด อ่ะ โอ้ย เลือดลด เลือดลด ขอหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน นี่ เรามาแอบตรงนี้นะคะ อุ้ย ตรงนี้มีกล่องสมบัติด้วยค่ะ ชึบ ฮึบ กระโดดลงไป ฮึบ มา พร้อมสู้แล้ว นี่ เฮ้ย เลือดเราลดเลยอ่ะ โอ้โห ทำไงดี skill ต้องมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง ลดลงครึ่งนึง แต่ว่าเลือดเราลดลงเยอะกว่า หลบก่อน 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 <laughs> วิ่งหนีก่อน เลือดลดเราสู้เขาไม่ได้ เอาล่ะ เจอ skill นี้เข้าให้ โอเค เลือดเหลือครึ่งนึงแล้วค่ะ โอเค โดนจัดการ กระเด็นเลยค่ะ ไปไหนแล้วอะ อ๋อมาแอบอยู่ตรงนี้ได้ไง แอบอยู่นี้ทำไมเล่า โอ้โหโอ้โหเลือดเราจะหมดค่ะทุกคนต้องหนีก่อน เฮ้ยใช้ได้แล้ว นี่จัดไปแล้ว4ตัว นี่ หายไปอีกแล้ว โอ้มาแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้หายไปไหนเลย เจอ skill สองรอบติด ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยก่อน เลือดจะหมด <laughs> ถอยไม่ทัน เจ้าโจรสลัดนะ นี่ เป็นไงล่ะ เจอเลย โหเจ้าโจรสลัดเลเวลประมาณ35นะคะแต่เราก็ยังพอสู้ได้อยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าสุดยอด spawn ขึ้นมาอีกแล้ว อย่างไวเลย พลังทำลายล้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเจ้าโจรสลัดเนี่ยพลังค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ โว้ว up level นะคะทุกคน เหมือนจะจบ quest แล้วไปรับ quest เพิ่มก่อนนะคะเอาเลยมาสู้กับเจ้าโจรสลัดต่อกันเลยนะคะการที่รับ quest เนี่ยจะได้ XP เพิ่มมากขึ้นด้วยโอ้มีเพื่อนมาสู้ด้วยมา เจอกับผลแสงเข้าให้ ระเบิด นอนดิ้นไปเลยอย่าเพิ่งลุกขึ้นมานะอย่าเพิ่งลุกขึ้นมาเชียว จัดการไปแล้วหนึ่ง ไอ้นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งแย่งดิ นี่ ไม่ว่าเพื่อนหรือใคร เราได้ไหมโหเราได้นะคะ เพื่อนใช้พลังอะไรสักอย่างอยู่นะ นี่ ไม่รู้แหละว่าใครสู้ชนะ แต่เราแพ้ โอเค โอ้โหสองตัวสองตัวไหวเหรอ อีกตัวเดียวเท่านั้น นี่ คนนี้ฉันจอง อ่ะ เย่ อีกตัวเดียวตัวสุดท้ายเอา แย่งกับเพื่อน เราไม่ได้จะสู้กับเพื่อนนะ หลบทำไม อย่าหลบสิ เรียบร้อย โอเค ไปดูก่อนนะคะว่าด้านบนนี้มีอะไร นี่ใครนี่ใครนี่ใคร เจ้าตัวนี้ไง ดูสิว่าเราจะสู้กับเขาได้หรือเปล่าเจอผลไม้ Blox Fruits เข้าไป กระเด็น แต่ตอนนี้เรายังรับ quest จะสู้กับเขาไม่ได้นะคะ บูทนะคะ ฮ่าฮ่าได้ XP เยอะกว่าจริงๆด้วยค่ะ เยอะมากๆเลยอ่ะ โอ้ตัวนี้มีค้อนด้วยอ่ะ ตัวนี้ถือค้อนด้วยทุกคน เลือดเราลดลงเยอะมากๆ เจอเข้าให้ เฮ้ย อย่าเพิ่งมาสิ สู้กับเพื่อนกันอยู่นะ โอ้โห เลือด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  เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว <laughs> ชนะ เย้ อย่า บ๊อบบี้ อย่า อ้าย เราสู้กับบ๊อบบี้ยังไม่ได้ บ๊อบบี้เลเวลค่อนข้างสูงนะคะ แต่มันตามเรามาค่ะทุกคน นี่ ลองฟัน ฟัน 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 ลองฟันเจ้าบ๊อบบี้นี่ดู โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ ฮ่าฮ่า คิดว่าเราจะกลัวเหรอ นี่ เป็นไง เฮ้ย ไม่ได้ลงมาอยู่ข้างล่างใช่ไหม อ้าย มาจริงด้วย มา เราอยู่ข้างบนบ้าง นี่ เจ้าบ๊อบบี้ตกไปกิ้ง โอ้โห โห มีดาบ โอ้โห เย้ สู้กับเจ้าบ๊อบบี้ได้ แค่นี้ก็ไม่กลัวหรอก ส่งท้าย เป็นไงกระจาย เฮ้ย เอาละค่ะทุกคนวันนี้มันมากๆเลยนะคะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ